สามพัน เยนของแม่แหม่มนะคะ เห็นไหม
พริกใหญ่นะ
มาแล้วค่ะ ของแม่ชิคเก้นนันโอ้โห เป็นไง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่แหม่มก็จะมาเก็บผักขายนะคะ วันนี้มีออเดอร์เข้ามาสองชุดนะคะ แม่แหม่มจะเก็บเป็นชุดผักราคา สามพัน เยนค่ะ ก็ในสวนมีผักอะไรแม่แหม่มก็จะเก็บใส่ไปให้นะคะ ผักที่กำลังตัดอยู่นี้นะคะก็คือแมงลักค่ะ ใบแมงลักเนาะ ก็ทำอาหารได้หลากหลายเลยนะคะ แมงลักนี่โตไวมากๆเลยค่ะ ถ้ามีดอกต้องรีบตัดออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้นเขาจะแก่ค่ะ ถ้ามีปริมาณที่เยอะแบบนี้นะคะ ถ้าอยากเก็บไว้กินนานๆสามารถลวกน้ำได้ค่ะ ลวกน้ำร้อนพอสีเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ ก็ตักขึ้นมาแล้วก็บีบเอาน้ำออกนะคะ แพ็คสูญญากาศนะคะ แล้วก็แช่แข็งค่ะ สามารถเก็บไว้ทำอาหารช่วงหน้าหนาวได้เลยนะคะ และนี่ก็คือต้นโหระพาค่ะ ต้นโหระพาเนี่ยสามารถปักชำได้ง่ายด้วยนะคะ เอายอดอะค่ะ กิ่งทางด้านยอดอะค่ะนะ ที่ไม่ใช่กิ่งแก่นะ ปักชำก็จะได้ผลแบบว่าดีมากๆเลยค่ะ ทำได้ได้หลากหลายเมนูแล้วก็เก็บไว้กินช่วงหน้าหนาวนะคะ วิธีทำเหมือนกันกับใบแมงลักเลยค่ะ เอาไปลวกน้ำเนาะ ลวกน้ำพอสีเปลี่ยนก็เอาขึ้นแล้วก็บีบน้ำออกให้หมด แพ็คสูญญากาศค่ะ แล้วก็เก็บแช่แข็งได้เลย อันนี้ก็จะเป็นมะระขี้นกค่ะ มะระขี้นกเนี่ยทำแกงไก่กะทิอะค่ะ ทำกะทิแกงไก่ก็อร่อย ต้มจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อย นี่แม่แบบเก็บยอดมะระให้เพื่อนด้วยนะคะ เก็บยอดมะระให้เพื่อนด้วย จะได้เอาไปต้มจิ้มกินกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือพริกหนุ่มนะคะ พริกหนุ่ม มีพริกหนุ่ม มีพริกอ่อนค่ะ ก็จะเก็บใส่ให้ไปเยอะๆเลยนะคะ พริกหนุ่มแบบนี้ถ้าไม่ตำน้ำพริกหนุ่มก็ใส่กะเพราก็ได้ ใส่ผัดเผ็ดก็ได้นะคะ ใส่ผัดหมูก็ได้ ทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ แม่แหม่มปลูกแบบ เอ่อ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะคะ กินแบบว่าปลอดสารสบายใจมากนะคะ แม่แหม่มอะก็จะปลูกผักแบบรวมๆค่ะ ตอนแรกก็ปลูกแบบว่าเน้นไว้กินก่อนนะคะ พอมันเยอะก็ ก็มีแบ่งปันก็มีขายบ้างนะคะ ก็ส่งให้เพื่อนหลายคนแล้วค่ะ พอดีช่วงนี้เยอะก็เลยเก็บขายได้สักประมาณสองชุดค่ะ ตอนนี้ก็มีจองเข้ามาแล้วนะคะ <laughs> ก็มีจองแต่ว่ายังไม่ได้มีผักให้เพื่อนเลย ถ้ามีผักเมื่อไหร่ก็จะทักไปบอกว่า อ้อ มีผักแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแค่ปลูกกินเอง เนี่ยค่ะ ก็ได้ ได้เยอะประมาณนี้แหละ นี่ก็เก็บพริกค่ะ พริกหลากหลายสายพันธุ์ มีพริกจินดา มีพริกซุปเปอร์ฮอตค่ะ เก็บให้แบบรวมๆ พริกนะคะสามารถแช่สดได้เลยนะคะ หมายถึงเอาพริกสดอะค่ะ แช่แข็งได้เลยค่ะ สีสวยเหมือนเดิม แล้วก็รสชาติเผ็ดเหมือนเดิม สามารถเก็บไว้ทำอาหารช่วงหน้าหนาวได้สบายเลยค่ะ แม่แหม่มอะเก็บแช่ตู้เย็นเยอะแล้วนะ <laughs> ก็เลยที่เหลือเนี่ยก็เลยแบบว่าเก็บขายค่ะ แม่แหม่มมีโควต้าพริกนะไว้กินเพียบ
นี่ค่ะมีตะไคร้ เดี๋ยวแบ่งตะไคร้ให้เขาไปสักหน่อยนึง นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ผักที่แม่แหม่มเก็บมาทั้งหมดเยอะมากเลย ตอนแรกเดี๋ยว เอามาถ่ายรูปข้างล่างก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปแพ็คกัน ว้าวเยอะเลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะชุดผักนะคะ สามพัน เยนของแม่แหม่มนะคะ เห็นไหม โอ้ให้กันแบบว่าเยอะๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มห่อใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นก่อนค่ะ นี่ค่ะพริกก็ใส่ใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็ใส่อันนี้เลย เนี่ยค่ะ แพ็คไปแบบนี้ เพื่อนๆค่ะ ถ้าเป็นสมมติว่าเป็นกะเพราโหระพาแมงลักอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แม่แหม่มอะแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงให้เขาดูดน้ำเข้าไปแล้วใช่ไหมก็ ห่อด้วยเนี่ยค่ะ กระดาษซับ นี่ค่ะ แบบนี้แล้วก็ชุบน้ำ แล้วก็ใส่ถุง แล้วก็จะส่งแบบแช่เย็นค่ะ ผักนะคะ ก็จะไปถึงเพื่อนแบบว่าสดๆเลยค่ะ แล้วก็บีบให้แบนๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว ใส่กล่อง ถ้าเป็นกล่องใหญ่มันจะเปลืองค่าส่งค่ะ ก็ต้องแพ็คให้เล็กค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วแม่แหม่มเอาไปแช่เย็นก่อน จ้ะ ใส่เลยลูก ให้โนอาช่วยด้วยค่ะ อันนี้แม่ใส่มาละ โอ้ตกแล้วลูกเก็บมา
นี่เสร็จแล้วนะ
อืม ใส่อีกถุงนึงลูก
ใส่ถุงนั้นเหรอ อันนี้พริกใหญ่เนาะ พริกใหญ่ใส่ยานิดหน่อย
ใส่ยากนิดหน่อย ใส่ข้าวเดี๋ยวแม่พาไปกินขนม ทำไมหัวฟูแบบนั้นนะลูก หัวฟูมาก
มันเสร็จแล้ว
อยากลองทำอันนี้ไหม
ไม่ เคยทำ
เคยทำแล้ว โอเค นี่ค่ะ เวลาแพ็คก็แม่แหม่มก็จะเอาของหนักๆไว้ข้างล่างก่อนนะคะ แล้วเอาเอาผัก ที่เบาๆไว้ข้างบน อันนี้แม่แหม่มมาเทียบขนาดไซส์ก่อนค่ะว่ามันพอดีไหม เพราะว่าถ้าใส่กล่องเล็กได้ก็จะใส่กล่องเล็ก เพราะว่าถ้าแพ็ค กล่องใหญ่ให้เพื่อนเดี๋ยวค่าส่งของเพื่อนจะแพงเกินไปค่ะ ถึงเรียบร้อยแล้วแม่แหม่มมากรอกรายละเอียดที่อยู่จากมือถือไว้เรียบร้อยแล้วเขาให้กรอกจากมือถือก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้พ่อแว่นไปส่ง แม่แม่เขียนชื่อที่กล่องไว้แล้วนะพ่อนะ อย่าแปะผิดนะ อืม ส่งแบบแช่เย็นนะคะ โอเค ผักนะคะจะได้ไปถึงเพื่อนแบบสดๆใหม่ๆ <laughs> เดี๋ยวพอส่งผักเสร็จแล้วนะ วันนี้เราได้ค่าขนมใช่ไหมแม่จะพาหนูไปกินข้าวกับกินขนมอร่อยๆนะ
เย้
ใกล้ๆเนี่ยไม่ไกลหรอก เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มีขนมมีอาหารอร่อยดี นี่ร้านนี้ร้านนี้
โนอา
พุดดิ้งก็อร่อย ขนมหวานก็อร่อยนี่ค่ะ เดี๋ยวไปกินกัน โอ้น่ามองไม่เห็นเนาะ วันนี้แม่แหม่มขายผักได้ใช่ไหม มาเปย์สาวค่ะ เห็นไหม แม่ขายผักมาเปย์สาว เดี๋ยวเราไปกินข้างในกัน จะกินเหมือนครั้งที่แล้วเลยค่ะ ชอบอร่อยดี แต่ว่าข้าวเอาเป็นอะไร โอ้ นี่โทริคาราเงะโอ้มีสเต็กเนื้อด้วย เอาสเต็กดีกว่า
じゃあ何、豚な。
อืมบูตะก็ได้
มันจะ
โอเคไป
いいねな。
โอ้คนสวยดูนั่งเก๊ก <laughs> ร้านนี้เป็นเหมือนแบบว่าเขาชอบตกปลาค่ะ เขาก็จะมีอะไรเกี่ยวกับปลาเยอะมาก เห็นไหมมีทุ่นเบ็ดตกปลา
たまにな。
อืม
ね、あんないな。いいの。
ใช่ ดีไหมหรือว่าเอาไก่ดี
それから
แล้วก็เอาขนมด้วย
外貨迷うな。นี่อะไรอะไรนี่อะไรก็ได้
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่豚、豚焼き、อันนี้塩か、塩鶏唐揚げ。チキン南蛮ライス。
เอาชิคกี้นำบังก็ได้เนาะ
นี่เหรอ
อืม
พ่อกับพ่ออันนี้นะ それから
ของพ่อก็เป็นชุของพ่อเป็นหมูหรือเป็นอะไร
ฮะอันนี้ナポリタン、チキンカツ、デミグラスソースとか。
ดูพ่อค่ะ สบายโอ้โหนั่งอื้อหือ
น้ำบังนะ
หน่อยย้ายหน่อยย้ายมานั่งกับแม่ตรงนี้สองคนค่ะ เฮ้ยหน่อยพุดดิ้งมาแล้ว
อืม
โอ้โห
เหรอ
ใช่ของเราไหม
เดี๋ยวเนาะ
<laughs> ถ้าใช่เราก็กินขนมกันก่อนเลยนะ มาแล้วค่ะ ของแม่ชิคเก้นนันบัง
はい、いいです、それで。
ว้าว มาแล้ว
อยากจะกิน
เดี๋ยวกัน โอ้โห ไปง่าย
เมื่อมันนอน
ลูก อือหือ
チーズはないな。
ชีสไม่มีนะ มีแต่แบบเผ็ดๆ โอ้แม่เสียว โอ้โห
あ、あ、あ、
เรื่องแก้วนี่เนาะ กับเด็กนี่นะ
あ、
ไม่มีความระวังนะคะ เราต้องคอยดูนะ <laughs> ไม่นั้นเดี๋ยวเท อืม อืม เขาให้เยอะนะ
うん。
อืม อืม
うん。
อร่อย อืม อืม ชิคเก้นนันบังซอสเขาน่ากินนะ
うん。
อืม ซอสเนี่ยใส่มายองเนสแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ทำเป็นแบบว่า
うん。
ค็อกเทลซอสเนี่ย อืม อร่อย อ่า เขามีถาดอันนี้มาให้ด้วย หนูชอบไหมลูก
すごいやん。あ、もう食べてるか？
อืม
おいしい。
อืม
ยังไงก็เมียหามา ปรับปรุงไฟแดงอ่ะอร่อยกว่า ว่าผักสดจาก畑อร่อยกว่า
อืม
อร่อยคนละอย่างนะ
ในสวนยังมีอีกเยอะเลย อืม นี่ค่ะ ว้าว
美味しいでしょ、パフェ。
นี่ค่ะ
いいな、痛い。
อุ้ย อะไรพ่อระวังสิ ราดไปเลยค่ะ ฉ่ำๆอ่ะ อื้อหือ อื้อหือ
ไม่กินの？
กินกิน แต่ว่าไอศครีมมาก็เลยต้องกินไอศครีมก่อนเดี๋ยวละลาย อื้อหือ
最近は何か食べてる食べてる。何か食べた。
อ่า อร่อย
うん。
เห็นไหมหน่อยเปลี่ยนผักในสวนของเรา มาเป็นกับข้าวอร่อยอร่อย <laughs> นี่ค่ะ ปังเค้กิมาแล้ว นี่หน่อยเขาราดด้วยน้ำผึ้งลูก แล้วก็งาทอดค่ะ อืมหน่อยเอาวิปครีมไปทาปังเคกิตลกอ่ะ
อร่อย。あ、そういえば蜂蜜があることを忘れてたよ。
อืม อื้อหือ
うん。
食っちゃうよ、こんなの食べ。
ราดแบบเต็มที่เลย <laughs> เป็นไงลูก อร่อยไหมคะ
うん、อร่อยมาก
เอาพุดดิ้งเถอะมาให้พ่อสิลูก เอาไปแอบริมๆหน่อย เอาถือมาตรงนี้
うん。
อืม
まあ、まあ、それじゃなくてこっちじゃないのか？
うん。
それもあるぞ。
パパ、前来た時よりパンケーキが美味しくなってるよ。
แม่แหม่มชอบกินงาทอดนะคะ ข้างในไม่รู้ว่าเป็นงาดำหรือว่าเป็นไอ้นี่ถั่วแดงนะ อืม เป็นถั่วแดง
うん。
うん。うん。
นี่ค่ะเห็นแก้วไหม
また出てきたね。
แม่แหม่มชอบแก้วเพราะว่าแก้วสวยดีเนาะ ใหญ่ดีด้วย
お、いいな。
อืม นี่ค่ะพุดดิ้งแบบโบราณ อืม เป็นยังไงคะ
อร่อย
หน้าบาน
まあ、これほら、ほら。ご飯がつける。
อุ้ยหน้าบานเลย ให้พ่อแว่นไปจ่ายตังค์แล้วค่ะ วันนี้แม่แหม่มเลี้ยงนะคะ เปรกับเปหนุ่ม เปหนุ่มกับสาวน้อย
な意味あんのは。はい。あ、帽子忘れて。
กลับบ้านค่ะ <laughs> อิ่มอร่อยแล้ว ทำไมแม่รักหนูจังเลยเนี่ย
อ่า
สุดสวยของแม่นะ แม่ทำไมรักหนูจังเลย ถึงบ้านแล้ว นี่ค่ะดูดอกกุหลาบ ที่กระถางของแม่แหม่มค่ะ <laughs> แม่แหม่มปลูกดอกกุหลาบใส่กระถางตรงนี้นะคะนี่ แล้วก็เอาดอกไม้พันบ้านขึ้นไป สวยเชียวโอเค ถึงบ้านแล้วโนอากับพ่อแว่นสวัสดีค่ะ บ๊ายบายกันก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไว้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
น้อง
あー、涼しい。
นี่ค่ะ